ฉากนี้พบกับ พระเอกวัยหนุ่มน้องอุ้ม วรนนท์ เมตตากันด้วยช่วยกันเชียร์มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องชมการแสดงกันต่อนะ ข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรชาวสวนไร่นานะฮะ รถไถนามือหนึ่งมือสองนะครับร้านยันหน้าเดิมบางอยู่ ตรงทางเข้าวัดเดิมบางนี่เอง อยากเป็นเจ้าของรถไถนามือหนึ่งหรือมือสองนึกถึงร้านยันหน้าเดิมบางนะฮะราคาไม่แพงอย่างที่ท่านคิดนะฮะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ร้าน
ออกมาเล่นออกมาร้องพี่น้องคงรู้ นี่แหละคนดูชอบด่า ยโสหังชอบสร้างปัญหา คนดูหมู่มา มองหมิ่น คนดูอบอุ้มหาแต่พวกกลุ่มพระเอกหาตัวกองโดนเบรกเทคบิน ฉันเองชื่อว่าไอ้เมฆ ทุกๆวันนี้ อยู่ในบ้านนี้คนเดียว ไม่มีแม้กระทั่งแฟน โอ้คิดแล้วก็หนักใจ อยากจะมีเมียเป็นตัวเป็นตนกับเขาสักที แหมเดี๋ยวหาแม่แม่แถวนี้ดูซิว่าจะมีใครมารักน้องอุ้มบ้างหรือเปล่า
อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ว่ายังไง
อ้าว โหดีซะด้วย
โหดีอะสิ
แม่
อ้าวนี่คุณนายวิมลโอ้โหหอบมาถึงนี่เนี่ยขอหอมสักทีนึง
ฉันไม่หมด นี่
หอมไม่ได้
เราจะ
กอดสักที
ช้าก่อน จะทำอย่างนั้นไม่ได้อีกต่อไปแล้วเพราะตอนนี้ฉันมีผัวแล้วแม่
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอรับรางวัลสักครู่ ขอบคุณมากนะ นี่เดี๋ยวก่อน หอบมาถึงนี่หอมก็ไม่หอมกอดก็ยังไม่ให้กอด นี่แล้วมาทำไม
ก็ใช่อะสิ ฉันมีผัวแล้วฉันจะทำแบบนั้นไม่ได้ แต่ที่สำคัญที่หนักใจของฉันนั่นก็คือผัวของฉันนั้นมันมีเมีย
แหม ไออย่างเราเนี่ยนะวัวเคยค้าหมาเคยขี่กันอยู่ ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
ก็ขอกอดสักทีนะ
ไม่ได้
ทีเดียว
เมฆที่ฉันมาวันนี้ อยากจะให้เมฆช่วยเหลือฉันสักหน่อย
ช่วยเหลือ
ช่วยไปเป็นชู้กับอีกิ่งเมียของคุณกำพลผัวฉัน
เดี๋ยว คนที่ชื่อกิ่งเนี่ยคือเมียของผัวเธอ
เป็นเมียของคุณกำพลอีกคนหนึ่งที่มันเป็นเสี้ยนหนามแทงใจฉันคุณกำพลไม่เคยมาหาฉันเลยไปหาแต่อีกิ่งจนมีลูกแล้ว
งั้นเอาอย่างนี้ฉันถามอะไรเธออย่างหนึ่งถ้าฉันช่วยเธอเนี่ยแล้วฉันจะได้อะไร
ทรัพย์สินเงินทองฉันยินดีมอบให้ทุกอย่าง
นี่ทรัพย์สินเงินทองอะฉันไม่ต้องการหรอกแต่ที่ฉันต้องการเนี่ยคือตัวเธอเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง
ได้ ถ้าหากแม่ทำให้ฉัน รางวัลที่ต้องการฉันจะจัดให้งามเลย
แล้วเพื่อเป็นการกำจัด